ครับวันนี้มา ซ่อม กล่องควบคุมนะฮะ overload ไหม้ นี่คือ overload ตัวเก่านะครับ overload เป็นตัวควบคุมระบบไฟ อันนี้ซื้อมาใหม่ตัวนี้ซื้อมาใหม่ อันนี้ตัวเก่าไหม้ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ทดสอบระบบน้ำปรากฏว่า ปั๊มหอยโข่ง ยังทำงานอยู่นะครับปั๊มหอยโข่งยังทำงาน ปั๊ม submerse บ่อบาดาล นี่ฮะบ่อบาดาลครับตรงนี้ นี่คือบ่อบาดาล บ่อบาดาล หย่อนเครื่อง submerse ลงไป40 เมตรนะฮะ สูบน้ำขึ้น สูบน้ำบาดาลขึ้นแท้งนะฮะนี่ฮะ พอสูบน้ำเต็มแท้งเสร็จทั้งหมดอยู่นี่4แท้ง4แท้งนะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้4แท้งแล้วก็อยู่นู้นอีก1แท้ง แล้วทีนี้พอน้ำขึ้นแท้งปุ๊บ น้ำบาดาลก็จะ สูบโดยเครื่องหอยโข่งนะฮะ สูบโดยเครื่องหอยโข่ง2แรง มาผ่านเครื่องกรองนะฮะนี่คือเครื่องกรอง แล้วก็มาผ่าน solenoid valve นะฮะคือวาล์วไฟฟ้านะฮะ นี่คือ solenoid valve นะครับ